ข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ สี่ร้อยสามสิบแปด ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะเป็นอย่างไร คือภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง มีอภิชฌามาก ก็ละอภิชฌาได้ มีจิตพยาบาทก็ละพยาบาทได้ มีความมักโกรธ ก็ละความมักโกรธได้ มีความผูกโกรธ ก็ละความผูกโกรธได้ มีความลบหลู่ก็ละความลบหลู่ได้ มีความตีเสมอ ก็ละความตีเสมอได้ มีความริษยา ก็ละความริษยาได้ มีความตระหนี่ ก็ละความตระหนี่ได้ มีความโอ้อวด ก็ละความโอ้อวดได้ มีมารยา ก็ละมารยาได้ มีความปรารถนาที่เป็นบาป ก็ละความปรารถนาที่เป็นบาปได้ มีความเห็นผิด ก็ละความเห็นผิดได้ เพราะละกิเลสที่เป็นมลทิน เป็นโทษ เป็นดุจน้ำฝาดของสมณะ เป็นเหตุให้เกิดในอบาย และมีวิบากที่ตนจะพึงเสวยในทุคติเหล่านี้ได้ เราจึงกล่าวว่า ภิกษุนั้นเป็นผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ ภิกษุนั้นย่อมพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ หลุดพ้นแล้วจากบาปอกุศลธรรมทั้งปวงนี้ เมื่อเธอพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ หลุดพ้นแล้วจากบาปอกุศลธรรมทั้งปวงนี้ ความปราโมทย์จึงเกิด เมื่อมีความปราโมทย์ปีติจึงเกิด เมื่อใจมีปิติกายจึงสงบ เมื่อมีกายสงบเธอจึงเสวยสุข เมื่อเธอมีสุขจิตจึงตั้งมั่น เธอมีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอด ทั่วโลกทุกหมู่เหล่า ในทุกสถานด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ มีกรุณาจิต มีมุทิตาจิต มีอุเบกขาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดทั่วโลกทุกหมู่เหล่า ในทุกที่สถาน ด้วยอุเบกขาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะไม่มีขอบเขต ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ภิกษุทั้งหลายสระโบกขรณีมีน้ำใสบริสุทธิ์ เย็นสะอาด มีท่าดีน่ารื่นรม ถ้าบุรุษมาจากทิศตะวันออก ถูกความร้อนแผดเผา ร้อนลำบากกระหายอยากดื่มน้ำ เข้ามาถึงสระโบกขรณีนั้น แล้วก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำ และความกระวนกระวายเพราะความร้อนได้ ถ้าบุรุษมาจากทิศตะวันตก ถ้าบุรุษมาจากทิศเหนือ ถ้าบุรุษมาจากทิศใต้ ถ้าบุรุษมาจากทิศไหนๆก็ตามถูกความร้อนแผดเผา ร้อนลำบากกระหายอยากดื่มน้ำ เข้ามาถึงสระโบกขรณีนั้นแล้ว ก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำ และความกระวนกระวายเพราะความร้อนได้ แม้ฉันใด ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลกษัตริย์มาบวชเป็นบรรพชิต เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเจริญเมตตา กรุณามุทิตา และอุเบกขาอย่างนั้น ย่อมได้ความสงบระงับในภายใน เรากล่าวว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ เพราะความสงบระงับภายในนั้น ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลพราหมณ์ ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลแพทย์ ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลสูตร ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลไหนๆก็ตามมาบวชเป็นบรรพชิต เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว เจริญเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขาอย่างนั้น ได้ความสงบระงับในภายใน เรากล่าวว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ เพราะความสงบระงับในภายในนั้น ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลกษัตริย์มาบวชเป็นบรรพชิต เธอทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่ง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน กุลบุตรนี้ชื่อว่าสมณะ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลพราหมณ์ ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลแพทย์ ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลสูตร ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลไหนๆก็ตาม มาบวชเป็นบรรพชิต เธอทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน กุลบุตรนี้ชื่อว่าสมณะ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ฉะนั้นเหมือนกันแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล จุลอัสสะปุรสูตรที่สิบจบ มหายมกวรรคที่สี่จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง จุลโคสิงคสูตร สอง มหาโคสิงคสูตร สาม มหาโคปาลสูตร สี่ จุลโคปาลสูตร ห้า จุลสัจจกะสูตร หก มหาสัจจกะสูตร เจ็ด จุลตัณหาสังขยสูตร แปด มหาตัณหาสังขยสูตร เก้า มหาอัสสะปุรสูตร สิบ จุลอัสสะปุรสูตร